เออกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานตอมแตมดัมซิ่งครับสำหรับคลิปนี้ครับพามาชมครับพามาดู การวิ่งดินของทีมงานตอมแตมครับขณะนี้ห้าโมงสี่สิบนาที เราจะเอาให้ได้สี่สิบเที่ยวครับระยะทางวิ่งไปกับสี่กิโล ทางวิ่งง่ายครับเป็นทางสี่เลนนะ สำหรับคลิปนี้ครับอยู่กับเจ้าโคมัตสุ พี สี่ร้อยยี่สิบขีดสาม เครื่องยนต์หกสูบคอมเฮ้ยหกสูบ Direct Injection เก้าสิบ เอช พี ครับเก้าสิบแรงกับปั๊มของโคมัตสุเอง อยู่กับเจ้าฮีโน่ด้วยครับ ฮีโน่คันนี้เป็นเจ้าฮีโน่ ซูเปอร์เซียเครื่อง ดับเบิลยู โอ หก ดี หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้ากับเฟืองท้ายแปดสี่หนึ่งรอบเกียร์แปดรอบสองหรือเปล่า <laughs> มาดูการตักดินของเจ้ารุ่นสามครับทำงานมาทั้งวันแล้วครับ ยังจี๊ดจ๊าดอยู่หรือเปล่า ขับสนุกขับมันต้องเจ้าโคมัตสุครับ <laughs> เก่าแต่เก่าครับ เก่าจัดจัดเลย การทำงานยังถือว่า รวดเร็วดีครับ อันนี้คนขับเมคโครชิน control แคทครับอันนี้มัน control โคมัตสุ control สวิงหน้าหลังครับตัวนี้ปกติเขาขับสวิงซ้ายขวา อันนี้มาขับหน้าหลังครับ ก็จะเขาเพิ่งไปขับสวิงซ้ายขวามาครับอันนี้กลับมาที่ทีมงานเราก็ได้ขับ <laughs> สวิงหน้าหลังมาอันนั้นเขาเขาไปขับซ้ายขวามาแต่ตอนนี้กลับมาขับ สวิงหน้าหลังครับก็ คึกกักนิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับ งานนี้ครับผมสะขนาดสองงานครับ ความลึกสามเมตรห้าสิบได้ อันนี้เจ้า อีซูซู ร้อยเก้าสิบห้าครับ โอ้โห ใส่น้อยไปครับ ดูครับเขาจะเอามอเตอร์ไซค์ตัวเองกลับบ้านแล้ว <laughs>
ไปพ่อเขา ผมโมงเลย
หกโมงอะดิ
เออ
เอานึกว่าหาโมงสี่สิบ
ไป
บ่หาดเสียมา
ไป
ย่ำสอบมันค่าอันลงไปแจงซื้อเลยโดดเนาะ ก็บ่ได้เรียนตอนอันนี้นำ <laughs> ใส่ โอ้ยใส่ดินไว้ให้ เอ้ยใส่หน่อยให้
ครับครับครับโอ้ย ผมขอโทษด้วย
<laughs> ร้องร้อนกันโทษนี่ดิ <laughs> อยู่กับเด็กกระโปรงครับผม ไปครับ รอกันก่อนครับผม เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่เทครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ